อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู้ขู่สุกคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับ ขณะนี้เวลาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ อ่าแปดเดือน มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องครับ อืมมันทีมงานเท่ากับหลังจากที่พักกันตื่น นอนมาเรียบร้อยแล้วก็ กำลังสิ อุ่นรถสตาร์ทรถอุ่นเครื่องรถ ทยอยเอารถเข้าหน้างานแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามาพักแรมอยู่ อบตคอกช้างครับเมื่อคืนเขาไม่ได้เพิ่นมีงาน เพิ่นมีงานใน งานก่อน อ่าระวงชาวบ้านครับพี่น้องครับก็เลยเขาไม่ได้ก็เลยพักกันมานอนพี่ หลังจากที่อ่า นอนเต็มตื่นเต็มอิ่มแล้วกับบรรยากาศสิพากันพุ่นนะครับเขาหน้างานนะครับพี่น้องครับเนี่ย นำทีมงานเราช่างหัด สายจวดครับเพราะว่าหมองนี้เขาเคยมาแสดงนะครับพี่น้องครับ หมองก็อาจจะแคบจังน้อยครับเราต้องไปสถานที่ว่าสิจอดรถตรงไหนตรงไหนกลางพื้นที่ตรงไหน หารถเขามาซ่าก็อาจสิ อ่าจอดยากรถพาไปเนี่ย บ่รู้ว่าสิกางเต็นท์จังไดได้บ่เนี่ยครับว่าเต็นท์เท่ากับใหญ่พร้อมนะครับปีกายรถลูกตูจอดอยู่ถนนอยู่นะครับรถเข้าตูม เอา บุกอะไรนะพี่เข้มได้เจ้าเข้าไปแล้วเจ้าเขาบ่ลุกเดี๋ยวมันตื่นได้บุกเขาลุกเขาตื่นเลย บุกให้มันตื่นรถเดี๋ยวเจ้าเข้าไปจะมีคนปลุกเขาได้บัดนี้ เด็กกันเด็กน้อยที่นอนอยู่นะ
ก็นั่นเขาขี่ไปนะ
อืม
นี่มัดละเด็ก
เมื่อไหร่บ่
เออนั่นเด็ก
เออ
เดี๋ยวถ้าเขาถามไปเขางาน
เมื่อนี้ก็รถเข้ากับมาจอดนอนอยู่นี่มาสุกคนครับรถหกล้อ รถอ่าสิบล้อ เออ อันนี้ก็ที่ รถทุกคันกำลังอุ่นเครื่องอยู่ครับทยอยเข้าไปเรื่อยๆนอนรับ บ่อยากดีมาเลยครับเมื่อคืนหนาวครับ อากาศเย็นแห้งครับ เมื่อในท้องฟ้าก็ยังเป็น อ่ามืดๆอยู่นะครับพี่น้องครับยังไม่ทันได้แจ้งครับมืดๆอยู่ครับ แต่ว่ามาเมื่อคืนฝนก็ตกมาตามทางตลอดครับตกมาตามทางตลอด โปรยๆแต่ไม่ได้ตกแรงนะครับพี่น้องครับอืมมาได้ปะจวดแล้วป่ะ ครับผมครับ เอาจวดจวดจวดครบไปแล้วทีมงานไปเดินทางมาเลยครับพี่น้องครับ ลงตัวกับถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องจะน้อยในการเดินทางกันนะครับพี่น้องครับ อบตคอกช้างครับอากาศหนาวเมื่อคืนนอนห่มผ้าพัดลมไม่ต้อง ยุงบ่มีครับเมื่อคืนยุงบ่มีพัดลมไม่ต้องพัด ต่อไฟชาร์จโทรศัพท์อย่างเดียว เหลือแต่รถบัสจะไม่ได้มาครับรถเครื่องปั่นรถบัสรถไฟรถไฟอาจจะแวะบ้านครับเพราะว่ามันใกล้บ้านเพื่อนมันมาครับห่างจากบ้านเพื่อนประมาณสอง ยี่สิบกิโล นะเอาแล้วแต่สะดวก นอนหลับแสบอุ่นคัก มันเจ็บคอวัดลงคอเลยว่าไงครับปั้น ฟื้นหรือยัง ฟื้นหรือยังฟื้นหรือยัง
แล้วครับผมเต็มร้อยครับ
จวดจวดจวด <laughs> สั่งเมกมากครับเนี่ย สั่งเมก อ้าว อ้วนไปทางไหนลุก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  ตื่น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  น้องเจนเอ้ยมันขึ้นไปจะไหนมันขึ้นนี่ในข่าวว่าจกผู้สาวยังไงมันขึ้นนี่ <laughs> อ้าวโทรศัพท์ผู้ใดคือเบาเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์ของผู้ใดเนี่ย เดี๋ยวหายเลย มาข้อการจุฬางานนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังทยอยออกไป พื้นที่อยากแคบสักหน่อยนะครับนะครับ ตอนไหนขาโอ้ยหายรุ่ล่วงมาด้วยดีเด้อรบหน้ารบหลังเลยนะครับที่โม่งเขาถึงครับ เขี้ยวคาดมาหลายงานแล้วซี่หางานแล้วเขี้ยวคาดครับแต่นี้กำลังรบหน้ารบหลังอยู่ครับ <laughs> กับภัยธรรมชาติครับพี่น้องครับ จากไหนไม่ได้ลูกหลานมาทำการแสดงขอให้ อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับ ผู้ใดไม่เคยเห็นก็อาจจะเบิ่งในคลิปเอาครับนะครับอบต องค์การบริหารส่วนตำบลคลอกช้างครับอำเภอสระไคจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับไปแล้วไปแล้วไปสองขั้นแล้วครับ คำว่าพี่ทางอาจจะบน บนมาทางแคบได้จังหน่อยครับคำว่าพี่ทางคำว่าถือทางอาจจะเป็นถนนใหญ่ยังซี่นะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเขาได้หลายทางนะครับพี่น้องแล้วแต่จีพีเอสมันสิพาไปทางไกลทางไกล ลุงตู่มาขึ้นมาทางใกล้ก็เลยได้หมุนจักหน่อยครับ หมุนมัน อ่าทางแคบ โอ้มีตู้เอทีเอ็มเป็นต้นออมสินเป็นต้นครับ <coughs> ทางหน้าวัดก็จะมีร้านขายเนื้อจะได้ไหมครับ ขายเนื้อได้ไหม ไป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 จวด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  ด้วยกัน <laughs> ไปแล้วอ้วนไปแล้วโอ้ เอาสั้นเลยบ่อ้วน <laughs> ทำอะไรมาไหนเมื่อคืนนี่ มาทางแคบปะ ฮะ มาทางแคบหรือมาทางกว้าง บนมาทางแคบหรือมาทางกว้าง
ไหน
เมื่อคืนเขามาทางแคบหรือมาทางกว้าง
โอ้ยรับผมเลยช่วยไปก็เทียบโว้ย
โอ้ยก็ยังว่าจะมาทางแคบมันแคบเลยก็มาทางกว้างสิมาทางข้างเซเว่นใช่ไหม
โมโหจักเลียว
ก็ยังบอกอยู่เลยเมื่อคืนนี่ มาทางแคบมายากเลยมาอยู่
เอาเลยแก โอ้ยบ่นมาก
โอ้ ไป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  โอ้ควายออกหากินยาแล้วเศร้านะครับ แถวนี้เป็นธรรมชาติจะมีงัวมีควายอยู่ครับมีทงไฮทงหน้าครับโอ้ หาบางยากบรรยากาศสิครับพี่น้องครับเอ้า หมดแล้วครับเจอกันที่หน้างานครับผมไม่อยากมากมายนะครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆอย่างนี้ครับอากาศหนาวครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปต่อจะพูดแล้วครับ ไปแต้ว ไปละบ่ คันไหนไปคันไหน คันนี้ไหนผู้ไหนสนะ
ปนัด
ผู้ไหนไปนะ
ไปกับไผบุ
บ่ มันเป็นรถอย่างขั้วบ่
รถอันยังของ พวกรถตอน
ปลุกเล่าหรอบ่ปลุกเล่ายัง
ปลูกแล้ว
เออโอเค ปลุกกันนะคันนี้ไง
คันนั้นนี่ก็สิเป็นเป็นลงนางลานก่อนอยู่
ปลุกปลุกแล้วบ่ปลุกแล้วบ่
ปลูกแล้ว
ไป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  เดินทางเดินทางเดินทาง ร่วมไปแล้วนะครับไปที่ละขั้น บ่ได้ฟันดีป่ะปลาพนม นอนอย่างเดียวตาพนม มีรถเก่าอยู่สองคันครับพี่น้องครับ รถต้องเสียรถลุงตู่เก่าครับพี่น้อง รถแรกก็มีแต่รถใหม่ รถเก่าแข็งแรงนะครับบึกบึนนี่ครับจวดนี่นอก เฮ้ยๆจวดนี่ครับ ขึ้นเหนือลงใต้ครับ โอ้ยจากนั้นก็จะหายฝนตกเด้อมันครับไปไกลสะกอนเด้อมันครับหายถึงงานแล้วก็ขับการแสดงจบสะกอนขึ้นเนี่ย หลังจากที่เขาแสดงมานี่แล้วผู้เขาก็สิไป ต่อย้วนพุ่นละครับ บึงกาฬนะครับพี่น้องครับบึงกาฬ อ่าบึงกาฬสิอยู่อยู่สองมือบึงกาฬครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าหัวหน้าสิให้พักแรมบ่หรือว่าสิกลับครับ น่าสิพักแรมมันไกลครับมาบึงกาฬ เอาโอเคครับพี่น้องครับเจอกันที่หน้าครับร่ำรวยตลอดปีช่วงนี้และมีตลอดไปครับพี่น้องครับลุงตู่กับจะเข้าไปก่อนนะครับเจอกันทางงานครับสวัสดีครับ